ก่อนจะเข้าคลิปนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ผม K Restday ผมเลิกหมดแล้วครับ ผมขายกล้องไปหมดแล้วครับ ใช่ครับ ผมขายกล้อง Blackmagic 6K ไปแล้วครับ ใช่ครับ เหตุผลที่ผมขาย Blackmagic 6K ไป มันมีเหตุผลครับ อันดับแรกครับ กล้องมันไม่ตอบโจทย์ผมครับ แต่ครับกล้อง Blackmagic เป็นกล้องที่ดีมากครับ เป็นไฟล์ที่แบบดีมาก เป็นไฟล์ B-RAW ที่เล็กและเบา และให้ความยืดหยุ่น และให้ความยืดหยุ่นและ cut ก่อน cut ก่อน cut ก่อน ซึ่งกล้องตัวนี้ครับ ถ่ายได้คุณภาพสูงสุดถึง 6K เลยนะครับผม ไฟล์ B-RAW เลยครับ จะบอกว่าถ่ายได้ 12 บิตเลยนะครับ ซึ่งมันเกินความจำเป็นผมมาก แต่ผมชอบถ่าย มันแบบว่าสนุกมาก ส่วนถ้าเราต้องการเป็น 422 10 บิตนะครับ เราก็ลดสเกลมาเป็น Pro P R O Pro Pro แล้วเราก็ลดสเกลเป็น ProRes ได้นะครับผม ก็จะเหลือ 422 10 บิต และเป็น 4K นะครับ แต่นะครับถึงไฟล์ตัวนี้จะคุณภาพมันใหญ่ แต่มันเบามากนะครับในการตัดต่อ ในการที่เราวัดแสงมาผิด หรือเรียกอีกอย่างว่า white balance นะครับ เราสามารถเปลี่ยน white balance ของกล้องได้ หรือเราอยากจะเปลี่ยนอุณหภูมิสีครับ จากโทนร้อนให้เป็นโทนเย็น ซึ่งเราสามารถเปลี่ยน white balance ได้ง่ายมากๆนะครับ แม้กระทั่งการที่วัดแสงมาผิดด้วยนะครับผม อย่างเช่นวัดมา over เกิน หรือวัดมา under เกินครับ แต่นะครับไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราจะมีกล้องที่คุณภาพดีขนาดนี้ เราจะถ่ายสเปซสปะนะครับ เราต้องถ่ายให้พอดีด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าจะหวังพึ่งกล้องนะครับ เพราะถ้าเราจบหลังกล้องมาดีครับ เรามาทำไฟล์ต่อง่ายนะครับ แล้วมีข้อแม้อย่างหนึ่งครับผม การที่เราเปลี่ยนค่า B-RAW อย่างเงี้ยครับ ถ้าให้ดีครับ เราต้องใช้โปรแกรมที่แถมมากับกล้องก็คือโปรแกรม DaVinci Resolve อะครับ มันจะทำให้ยิ่งยืดหยุ่นเข้าไปใหญ่เลยนะครับผม และอีกอย่างครับ ข้อดีของมันครับ มันขึ้นชื่อว่าเป็นกล้อง Blackmagic Pocket นะครับผม Pocket มากๆ เป็นการที่มันพกพาง่ายครับ Pocket ในที่นี้โดยการที่เราไม่ได้ประกอบอะไรเลยนะครับผม แต่ถ้าเราใส่อุปกรณ์ใส่ rig ใส่ V mount นี่ก็ไม่ Pocket นะครับผม มันก็ทำงานลำบากเหมือนกันนะครับ
Okay.
อ๋อ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างครับผม มันเป็นกล้องที่เรา control ง่าย control ในที่นี่คือแบบเมนูครับผม เราเข้าเมนูเนี่ย ถ้าใครไม่เคยเล่นกล้องระดับ cinema ครับ Blackmagic ฟังก์ชันในการทำงานง่ายมากเลยครับผม เราสามารถตั้งค่าเมนูตั้งค่าขนาดไฟล์เนี่ยเข้าไป touch screen หน้าจอง่ายมาก มันไม่ซับซ้อนเลยนะครับ เราสามารถตั้งคีย์ลัดได้ด้วยครับผม ว่าจะให้วัด False Color Waveform หรือว่าจะเป็น Zebra ครับผม ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันที่กล้องระดับ Professional เขามีกันอยู่แล้วครับ ตัวนี้คุ้มมากในราคาที่ไม่ถึงแสนนะครับ ทีนี้แหละครับ ผมจะมาบอกเหตุผลแล้วครับว่าทำไมผมถึงขายมันนะครับ เพราะว่ากล้อง Blackmagic Pocket 6K Cinema นะครับ เอ๊ะ เรียกชื่อถูกปะวะสลับหน้าหลัง นั่นแหละครับ มันเป็นกล้องที่เราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ในบางกรณีนะครับผม ต้องย้ำว่าบางกรณีนะครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้ครับเป็นระบบ Manual Focus ที่เราต้องหมุนมือหมุน ที่เราต้อง หมุนที่เราต้องหมุนมือ หรือใช้มือหมุนเลนส์นะครับผมนั่นแหละครับ เพราะว่ามันไม่มีระบบ auto focus ซึ่งถ้าเราอยากให้โฟกัสแบบที่ดีๆ แล้วต้องมีคนช่วยโฟกัส หรือเรียกง่ายๆว่า puller focus นะครับหรือว่าผู้ช่วยผู้กำกับนี่ฮะมันก็จะเป็นกล้องที่ดูใหญ่แล้วไม่สามารถทำงาน run and gun ได้ แต่นะครับผมก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ run and gun อยู่นะครับ เอ๊ะ ทำไมขัดแย้งตัวเองจังเลย ครับเนื่องด้วยตอนนี้ผมแบบว่าทำเป็นอาชีพจริงจังครับ ตอนแรกผมกะซื้อว่ามาถ่ายทำคอนเทนต์ในเพจนะครับเพื่อหรือว่าขายวิดีโอสต็อก พอเราได้มีโอกาสรับงานใช่ไหมครับ เราเสนอราคาลูกค้าไป แต่ลูกค้าไม่เข้าใจครับว่าทำไมเราถึงรับงานแพง เราอยากให้มันมีไฟล์ที่มีคุณภาพ และเป็นงานที่แตกต่างจากเดิมๆที่เราเคยทำมาครับ เราเลยใช้กล้อง cinema แต่พอเราเสนอราคาลูกค้าไปลูกค้าก็ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่เข้าใจที่นี้ว่าทำไมถึงแพง กล้องอะไรก็ถ่ายได้ ใช่ครับกล้องอะไรก็ถ่ายได้ แต่เราต้องการให้มีความคุณภาพสูงในมาตรฐานของเรา การที่เราใช้กล้อง Blackmagic ถ่ายใช่ไหมครับ เราต้องใช้ SSD อะครับ ซึ่ง SSD อะครับถ่ายทีครับผมโดนไปเป็น1เทราไบต์บ้าง2เทราไบต์บ้าง ซึ่งตรงนี้เป็นภาระที่เราต้องแบกรับ และอีกอย่างอ่ะช่วงหลังก็เป็นงานอีเวนต์เยอะ ทีนี้พอเป็นงานที่แบบว่าสเกลมันเล็กลง ไม่ใช่เล็กลงครับ สเกลเท่าเดิม แต่ว่าต้องการความไวมากขึ้น ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้ครับกล้อง ตัวดิ้ง sony ซึ่งเป็นไฟล์ที่ถ่ายได้สูงสุดคือ 6K ครับทำไมถึงถ่าย 6K ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้า 6K อ่ะเหมือนถ้าเราถ่าย interview นั่งคุยอย่างเงี้ย เวลาเราจะ crop frame เพื่อให้ดูเป็นแบบอีกซีนหนึ่งอีกกล้องหนึ่งอ่ะมันสามารถทำได้ ซึ่งไม่สูญเสียความละเอียดนะครับ หรือสูญเสียน้อยที่สุด แล้วถ้าเกิดว่าทำไมพี่ไม่ถ่ายไฟล์เล็กลงครับ ใช่ครับ เพราะผมไม่ชอบครับ ผมอยากถ่ายไฟล์ใหญ่ แค่นี้เองครับ ครับ นี่ครับ ผมเลยต้องเปลี่ยนขนาดสเกลลงมาเพื่อให้ใช้กล้องที่คล่องตัวขึ้น และโฟกัสดีขึ้น และสามารถทำงานคนเดียวได้นะครับผม โดยผมเปลี่ยนมาใช้เป็น sony ครับ ใช่ครับ sony นี้ขึ้นชื่อเรื่องโฟกัสอยู่แล้วครับ แล้วตัวใหม่เนี่ยไฟล์มันดีมาก มันสามารถถ่าย 422 10 บิตได้ครับ ซึ่งเมื่อก่อนมันถ่ายได้แค่ 8 บิต และอีกอย่างครับ มัน Amazing มากกว่านั้นครับ ผมสามารถพกคนเดียวถ่ายวิดีโอพร้อมกัน 2 กล้องได้ครับ ไม่ใช่ 2 กล้องหรอกครับ อย่าพูดว่า 2 กล้องเลย ผมสามารถพก 2 กล้องในครั้งเดียวกันได้ในการถ่ายวิดีโอครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการเปลี่ยนเลนส์ครับ อีกตัวหนึ่งอาจจะใช้เลนส์ normal อีกตัวหนึ่งอาจจะใช้เลนส์ fix อะไรประมาณนี้ครับทำให้ผมทำงานง่ายขึ้นเร็วขึ้นประหยัดคนครับ ไม่ต้องจ้างคนเพิ่มครับทำคนเดียวรับหน่อๆครับผม ส่วนถ้าอยากรู้ว่ากล้องนี้ครับมีคุณภาพดีขนาดไหนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ บัวว่าคลิปนี้แม่งมีสาระเปล่าวะ
มีดิพี่
โอเคขัดแค่นี้ แค่นั้นแหละต้องการ ทำไม K Restday ถึงไม่ใช้ Blackmagic 6K แล้ว ขัด เอาใหม่นึกก่อน และไฟล์ตัวนี้ครับ เสียงมันเข้าไหมอะ ฮะ
เข้า
พูดดิมองไม่เห็น
อ๋อลืมไม่เข้า
เห็นเอาแป๊บแป๊บแป๊บ
รู้ว่ามันสายได้
ซึ่งเป็นการทำงานที่แบบว่าเป็นมืออาชีพ professional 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 ซึ่งเป็นกล้องที่ ขับเอกสารขับเอกสารตามนี้
อันนี้เข้าชัดเลย
คัดก่อนคัดก่อนคัดก่อน